รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ครับกราบนมัสการพระครูสิริมังคโลภาสเจ้าคณะอำเภอวังสะพุง พระครูอุดมวรานุวัฒน์เจ้าวาดวัดศรีอุดมวงศ์ ตลอดจนพระคุณเจ้าทุกรูปครับ เรียนท่านวัฒนธรรมจังหวัดเลย ท่านนายอำเภอวังสะพุง ท่าน นายทหารผู้รับผิดชอบโครงการผาเบ่าผาสาว ท่านผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรวังสะพุง ท่านหัวหน้าส่วนราชการ ผู้นำท้องถิ่น ผู้บริหารการศึกษา เพื่อนข้าราชการ ท่านกำนันผู้ใหญ่บ้าน สมาชิกสภาท้องถิ่น ตลอดจนญาติธรรมที่เคารพครับ วันนี้ต้องกราบขอบพระคุณทางสื่อมวลชน ตลอดจนดีดีทีวีนะฮะที่ได้มาเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ เพื่อให้เห็นถึงความพร้อมเพรียงที่จะเตรียมการจัดงานปฏิบัติธรรมเฉลิมพระเกียรติ ห้า ธันวามหาราช วันพ่อแห่งชาติ ครั้งที่ สิบแปด ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก จังหวัดเลย ซึ่งจะจัดขึ้นในวัน ที่ เจ็ด ที่ แปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ที่จะถึงนี้ ก็ถือว่ากับผมเองก็เป็นเกียรติอย่างสูง เป็นบุญของกระผมที่ได้มีส่วนร่วมในการจัดงานครั้งนี้ด้วยนะฮะ ก็ผมเองก็เคยได้มีส่วนร่วมในการจัดงานในการปฏิบัติธรรม เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวครั้งแรกเมื่อปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง เมื่อเป็นผู้ว่าการจังหวัดกาฬสินธุ์ ที่บริเวณ สนามหน้าสำนักงานจังหวัด ซึ่งครั้งนั้นเป็นครั้งแรก ก็ เชิญชวนญาติธรรม ประมาณสัก สองหมื่น คนนะฮะ นั่นเป็นปีแรกที่ทางจังหวัดเป็นเจ้าภาพ ส่วนในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ก็ได้เปลี่ยนสถานที่ไปจัดการปฏิบัติธรรม ที่บริเวณพระธาตุยาคูเมืองฟ้าแดดสงยาง อำเภอกำมะลาไสย จังหวัดกาฬสินธุ์ ก็มีญาติธรรมประมาณสัก สามหมื่น คน นั่นเป็นครั้งที่สองนะครับ หลังจากนั้นแล้วก็ได้มีโอกาสได้ จัดงานสวดมนต์ปฏิบัติธรรมเทิดพระเกียรติ เพราะว่าในปี ห้าสี่ ได้ย้ายไปเป็นผู้ว่าการจังหวัดนครศรีธรรมราช ก็มีโอกาสได้ทำบุญตักบาตรในโอกาสพุทธชยันตีนะครับ ก็มีพระภิกษุสมณเณรมารับบิณฑบาตประมาณ สองพันเจ็ดร้อย กว่ารูปนะฮะ และมีญาติธรรมมาทำบุญตักบาตรกันเนืองแน่น ประมาณสัก สองหมื่น คน ส่วนในปี สองพ พันห้าร้อยห้าสิบหก นี้ ก็คิดว่า จะไม่มีโอกาสได้ทำบุญใหญ่ๆอีกแล้วเพราะว่า ตั้งใจที่จะทอดพระป่า สนับสนุนกองทุนพระธาตุมรดกโลกที่นครศรีธรรมราชในวันที่สามกรกฎาคม ก็คาดว่าวันนั้นจะมี พี่น้องประชาชนมาร่วมในการเฉลิมฉลองพระบรมธาตุเป็นมรดกโลกซึ่งเป็นแห่งแรกของภาคใต้ประมาณสักหนึ่งแสนคน ก็ปรากฏว่าผมไม่ได้อยู่ณ ที่นั้นเพราะว่าวันที่หนึ่งตุลาคมก็ได้เดินทางมารับตำแหน่งผู้ว่าราชการจังหวัดเลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นโอกาสอันดีในสิ้นปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ที่ผมจะได้มาร่วมในการทำกุศลอันยิ่งใหญ่เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวโดยการเชิญชวนญาติธรรมทั้งหลายร่วมกันปฏิบัติธรรมถวายแด่ พระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวที่เราทุกคนเทิดทูนและจงรักภักดีและอยู่ในดวงใจของพวกเราทุกคนในครั้งนี้ ถือว่าการจัดกิจกรรมในครั้งนี้เป็นเรื่องที่จะปลุกกระแสคนจังหวัดเลยตลอดจนญาติธรรมในจังหวัดใกล้เคียง ตลอดจนญาติธรรมที่รับฟังรับชมทางสถานีวิทยุโทรทัศน์ ดี ดี ที วี ตลอดจนสถานีวิทยุเครือข่ายต่างๆนะที่จะมาเยี่ยมเยียนจังหวัดเลยก็ผมคิดว่า ความพร้อมของโรงเรียนชุมชนวังสะพุง ตลอดจนความตั้งใจของท่านนายอำเภอวังสะพุงตลอดจนผู้นำชุมชนเนี่ย นะฮะมีความตั้งใจพร้อมที่จะร่วมกันนะฮะทำงานครั้งนี้เพื่อพุทธศาสนาก็คือเพื่อชาติเพื่อศาสนาและเพื่อสถาบันพระมหากษัตริย์นะ นั่นเองนะครับก็ตรงกับแนวทางในการทำงานของผมที่บอกว่าเทิดทูนสถาบัน ยึดมั่นนโยบายรัฐสู่วิสัยทัศน์จังหวัดเลยอันดับแรกก็คือต้องเทิดทูนสถาบันของชาติ เป็นลำดับที่สำคัญก่อนครับผมก็ขอขอบพระคุณนะฮะทุกภาคส่วนนะครับที่ได้มาร่วมกันประชุมเพื่อเตรียมการจัดงานให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อย ครับ ผมก็ในเบื้องต้นนี้ขอขอบพระคุณนะฮะก็มีเรื่องแจ้งให้ทราบเพียงเท่านี้นะฮะอีกเรื่องหนึ่งก็แจ้งให้ทราบว่าเมื่อเช้าก็โชคดีว่าได้ไปทำบุญถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวในการร่วมมือกับองค์การบริหารส่วนจังหวัดจังหวัดทหารบกเลยและโรงพยาบาลบ้านแพ้วจังหวัดจังหวัดสมุทรสาครที่ ให้ผู้ยากไร้นะฮะผู้ป่วยตาต้อกระจกนะฮะในชนบทซึ่งยากลำบากมากประมาณ สี่พัน คนซึ่ง เป็นผู้ป่วยและยังไม่ได้รับการผ่าตัด เนื่องจากจังหวัดเลยมีจักษุแพทย์เพียงคนเดียว แล้วก็มีเครื่องมือแพทย์ ซึ่งยังไม่ทันสมัย หากจะตัดผ่าตัดคนเมืองเลย สามพัน กว่าคนเนี่ยก็คงจะต้องใช้เวลาประมาณ สิบ ปีถึง ยี่สิบ ปี แต่ในครั้งนี้เราได้รับความร่วมมือจากโรงพยาบาลบ้านแพ้ว โรงพยาบาลองค์กรมหาชน ตลอดจนองค์กรเครือข่ายมาร่วมใจกันทำบุญถวายแด่ในหลวง ในสองวันนี้ก็จะผ่าตัดได้ประมาณ หนึ่งพันสามร้อย กว่าคน ก็เป็นการทำเพื่ออุทิศถวายเป็นพระราชกุศลนั่นเองนะครับก็เป็นโอกาสอันดีที่จังหวัดเลย ได้ทำอะไรที่ถวายแด่สถาบันสำคัญของชาติ ครั้งนี้เพื่อความสมัครสมานสามัคคีของคนในชาติที่มีความรู้สึกเป็นหนึ่งเดียวกัน อาจจะมีความรู้สึกแตกต่างในเรื่องอื่น แต่ไม่มีเคยความรู้สึกแตกต่างเลย เพราะทุกคนรักชาติ ทุกคน ศรัทธาในพุทธศาสนา ทุกคนเทิดทูน ในหลวงสถาบันพระมหากษัตริย์ อันนี้คือสิ่งที่ยึดโยงความเป็นคนไทย ให้เป็นหนึ่งเดียวกันนั่นเองนะครับ ผมขอเบื้องต้นเพียงเท่านี้ครับ